ดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่าเดิม นิดนึง มาเลยตัวละ 225 เหมือนจะแพงแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Fisher Cat Saga เจ้าแมวเหมียวนักตกปลานั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีภาพค่อนข้างจะน่ารักนะครับผม เราจะต้องทำการค่อยๆ หย่อนเบ็ดลงไปที่ใต้น้ำนะครับ เราสามารถทำการเก็บปลาแล้วก็เก็บเงิน เพื่ออัปเกรดสายเบ็ดหรือว่าสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นมากไปกว่านี้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการตกปลาในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ไหนดูซิเป็นยังไงเอ่ยหย่อนลงไปแล้วก็จับปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเกิน เมื่อกี้นี้ได้เหมือนจะเป็นเจ้าปลาการ์ตูนมางั้นสินะ เห็นบอกว่าเกมนี้นะครับผมมีปลาให้เก็บถึง 180 ชนิดกันเลย นี่ clownfish เราได้ปลาการ์ตูนมาแล้ว มาต่อไปเอ้ยปักเป้าแล้วกันฟาบเอ้า เดี๋ยวก่อน ปักเป้านี่ได้หรือเปล่าเอ่ย ตัวนี้ก็ได้ อุ๊ยงอ2ตัว 3 ตัวเอามิด เฮ้ย ได้มา 2 ตัว โอ้โห100 เหรียญ เดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดเหยื่อหน่อยสิปราบอัพเพื่ออะไร แล้วก็ net size มา เน็ตที่ใหญ่ขึ้น ปึ๊บปึ๊บตอนนี้ปั๊บปั๊บได้ 3 ตัวปักเป้านี่ เอาได้หรือเปล่า ได้อยู่ ไหนดูซิโอ้โห เป็นปลาเริ่มต้นทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราก็อัปเกรด นี่เลย ความลึกที่มากขึ้น มีปลาโหดหรือเปล่าเอ่ย เหมือนเมื่อกี้นี้จะเห็น เฮ้ย นีโม่วิงวิง เอ้า โอ้ยพลาด ไม่ได้ปะโถเอ้ย ปักเป้าละกัน 250 โอ้โห แย่เหลือเกิน อัพ net size ลงไป ดูสิ อุ้ย มีเต่าด้วย เต่าทะเล แม่สงสัยต้องลงไปให้ลึกกว่านี้ เฮ้ย ได้กี่ตัวเอ่ย 4 ตัวแล้ว ถ้าแบบนี้ก็อัปเกรดความลึกที่มากขึ้น ลงไปเลย 4 ตัว โอ้โห มาลองดูสิ ตัวละ 150 แล้วก็ เอ้ย เต่าทะเลไม่ได้ปะโถเอ้ย ปักเป้า 450 อัปเกรดอะไรกันดีนะ net size ด้านขวาสุดจะเป็นการอัปเกรดรางวัลการออฟไลน์ ไหนดูซิโอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย สีแบบนี้ ยิ่งลึก ยิ่งมีตัวประหลาด โอ้โห สุดยอด แล้วตรงนี้ก็ อุ้ย มีการแบบว่าใช้เบ็ดอันใหม่ด้วย โอ้โห ตะขอ2ตะขอ3อะไรก็ว่ากันไป มา เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เหมือนจะเห็นวิงวิงด้านบน มาเจ้าเต่า เฮ้ย ไม่ได้ปะโถเอ้ยทำไมวะเนี่ย สงสัยต้องอัปเกรดเหยื่อให้โหดมากกว่านี้ มาเน้นที่เหยื่อล่อกันบ้าง ปราบเลเวล 4 แล้วก็เก็บเงินไว้ก่อน ไปเลย คราวนี้ก็สามารถตกตัวไหนเพิ่มได้บ้าง เจ้าเต่าไม่ได้อีก เจ้าเต่านีโม่ก็ได้ มาป๊าบอุ้ย500 โอ้โห1,900 ใกล้จะซื้อเบ็ดตัวใหม่กันได้แล้ว จัดอีกนิดหนึ่งเฮ้ย150 มาก่อน รู้สึกว่าด้านบนเมื่อกี้ฮึบเจ้าเต่าไม่ได้อีกแล้ว แม่ทำไมมันแบบว่าจับยากจับเย็น ปักเป้าสีทอง300เฮ้ยราคาเอาเรื่องแล้วเจ้า love fish ล่ะปั๊บปั๊บปั๊บ50 50โอ้โห ราคาไม่ค่อยจะแรงได้เวลาในการเปลี่ยนตะขอกันแล้วอย่า เนี่ยผมโอ้โหตะขอใหญ่ขึ้นจับปลาได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนี่ดูสิแค่แบบว่าเฉียวๆก็ติดได้ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ ต้องลงไปให้ลึกกว่านี้บราบ อัพ2ขั้นเนี่ยผมโอ้โหยังลึกเฮ้ยมาน้ำครับผมแล้วก็เจ้าตัวจิ๋ว175เลยเฮ้ยโอ้โหเป็นพัน <laughs> ยิ่งลงลึกยิ่งได้ตัวดีโอ้โห 2,400 มาสิ่งสำคัญต่อไปการอัพขนาดที่สุดยอดมากขึ้น จะได้จับปลาได้ถึง9ตัวกันเลยเดี๋ยวผมอุ้ยโอ้ยสุดยอดมาน้ำสีทองปั๊บปั๊บปั๊บนี่โอ้ยบาน 2,000เอาละตอนนี้ก็ 4,900 กันแล้วอัปเกรดเหยื่อล่อกันหน่อยบรึบบรึบบรึบนี่เลเวล10มาลงไปลึกขึ้นแล้วก็ขอลองดูหน่อยเถอะคราวนี้นี่เจ้าพวกนี้เต่าก็ยังไม่ได้อีกเฮ้ยขนาดอยู่ความลึกระดับนี้ยังเจอเต่าเลยนะแสดงว่าไม่ธรรมดาแน่นอนอัพขนาดเน็ตที่ใหญ่ขึ้น ไปเลย10ตัวกันแล้วจ้าโอ้โหเอามาน้ำแบบว่ารัวๆแล้วกันนี่ตัวพิเศษอีก4ตัวก็เนี่ยผมเอาเจ้าพวกนี้ 2,500 คูณ2ไปเลยและเราก็จะลงไปให้ลึกกว่านี้อีกปั๊บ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 โอ้โหอัพไปถึง120เมตรใต้นี้จะมีความลับอะไรรอคอยเราอยู่นะเดี๋ยวก่อนเกมนี้โอ้เปลี่ยนภาษาได้ด้วยอย่าเพิ่งไปสนใจนี่ลงมาให้ลึกเฮ้ยเจ้าฉลามเอ้าโอ้โหเดี๋ยวผมปั๊บปั๊บปั๊บไม่ติดสักตัว <laughs> อะไรวะเนี่ยลงมาขนาดนี้แม่เสียดายอ๋อตะขอเกี่ยวเจ้าเต่างั้นเหรอแล้วก็ตะขอเกี่ยวฉลามนะครับแล้วก็ตะขอเกี่ยวฉลามราคา 20,000 อันสุดท้ายนี่อะไรก็ไม่รู้ 100,000 โอ้โหยังแพงไปก่อนละกันเพื่อนมาตอนนี้เราเกี่ยวแบบว่าตัวธรรมดาธรรมดาไปก่อนเพื่อเป็นการเก็บเงินนี่ยาปั๊บปั๊บปั๊บ สะบัดให้หมด รวยร่ำรวยเอาละสำหรับในตอนนี้มาเลยตะขอเกี่ยวเจ้าเต่าครับผมนี่โคตรใหญ่แล้วก็อัพแบบว่าเก็บได้13ตัวเอาละนะตอนนี้ตะขอพวกนี้ก็แยกประเภทสิ่งที่เราอยากจะตกไว้เรียบร้อยโอ้โหตะขอโคตรใหญ่ เฮ้ยใจเย็นขอลองแบบว่าตกเจ้าเต่าหน่อยเถอะแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยมาน้ำอย่างเยอะโอ้ไม่อยากจะได้เยอะ <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้โหเจ้าเต่ามาแล้วปั๊บตัวละเท่าไหร่เอ่ยเฮ้ย125เพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหเอาเป็นแบบว่าตะขอตกฉลามดีกว่านะลงไปให้ลึกกว่าเดิมนี่เราจะไปกวาดด้านล่างให้หมดดูสิเฮ้ยเจ้าปูตัวละ300แล้วก็ตัวนี้200กว่า แพงเอาเรื่องปั๊บปั๊บปั๊บเอาแต่ตัวแพงๆเฮ้ย 3,500 จัดไปไหนดูสิปลาที่ได้มาขาดเจ้าฉลามแล้วก็ด้านล่างยังมีอีกเยอะขยายไซส์กันหน่อยปั๊บปั๊บลงไป ดูสิเก็บเจ้าปูเก็บเจ้าปลาทั้งหมดยิ่งขยายตะข่ายเยอะยิ่งร่ำรวยเป็นพันเฮ้ยนี่ตัวสีทองมาแล้ว 4,800 10,000 กว่าใกล้จะปลดล็อกตะขอฉลามกันแล้วมาเอ้ยหูยปูแบบว่าสีทองด้วยแล้วก็ตัวนี้สีทองอีก เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวดูสิเจ้าฉลามเดี๋ยวเจอกันมาปั๊บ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 อีก3ตัว ดูสิคราวนี้ 6,000 คูณ2ปุ๊บโคตรจะรวยเอาละสำหรับคราวนี้ก็ตะขอตกฉลามมาเลยจ้านี่ต้องเป็นขนาดนี้เลยเกี่ยวเจ้าฉลามได้อย่างแน่นอนเราจะมาดูราคาของเจ้าฉลามกันนี่ตัวทองเก็บไปก่อนเพื่อนมาเลยตัวละ225เหมือนจะแพงแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ร่ำรวย 4,000 คราวนี้ก็อัปเกรดความลึกที่มากขึ้นแม่จะว่าไปเหยื่อของเราทำอะไรได้เอ่ยไม่รู้อัพไซด์ด้วย16ตัวจุ๊บโอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย300แล้วก็แมงกระพรุน น่ารักกันเลยทีเดียวเฮ้ยหมดแล้วบับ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 อย่างบาน up size เพิ่มปั๊บแล้วก็ลงไปลึกกว่าเดิมไปเลย17ตัวกันแล้วมีอะไรเอ่ยปลายังเหมือนเดิมอุ้ยด้านล่างเหมือนจะมีแบบว่าดาวทะเลนะครับผมแม่บางคนก็จะเรียกว่าเป็นปลาดาวปั๊บปั๊บปึ๊บดูสิ5,600โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ทำการเก็บเงินได้100,000 กว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาค่อนข้างจะนานกันเลยตะขอสุดท้ายจุ๊บนี่แล้วก็ใช้ไปเลยรับรองว่าโคตรใหญ่แน่นอน <laughs> ตะขอหรือสมอวะเนี่ยใหญ่กว่าสมอเรือซะอีกจากนั้นก็ดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่าเดิมนิดนึง คราวนี้เกี่ยวทุกตัวโอ้โหปลาแบบว่าสีเหลืองแล้วก็เจ้าปลาตัวนี้นี่ดาวทะเล300กว่าราคาก็ใช้ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวทะเลสีทอง 1,500 เหลืออีกตัวนึงจึ๊บ เอาอะไรมาก็ได้ดูสิ10,000 กว่าใช้ได้อยู่นะจากนั้นก็อัปเกรดตรงนี้ความลึกที่มากขึ้น230 เมตรดูสิใต้ท้องทะเลลึกโอ้โหมีปลาตัวนี้ 1,800 ใช้ได้อยู่เป็นปลาที่สุดแสนจะสวยงามน่ารัก สีทองมีสีทองอีกไม่เอ่ย ต้องรอคอยดูกันให้ดีคอยหลบคอยเลี่ยงเฮ้ยสีทองอีกตัวนึงป๊าบ ร่ำรวยแน่นอน13,000ลึกลงไปกว่าเดิม240 เมตรนี่อุ้ยปลาอะไรวะเนี่ยราคา500ด้วยแม่มีหลากหลายสายพันธุ์จริงๆตัวนี้ 1,800 อีกแล้วมาเก็บเกี่ยวให้หมดเราจะรีบขึ้นไปด้านบน สะบัดเหยื่อ <laughs> 12,000เอาละเก็บเงินได้อีก 75,000 เราก็อัปเกรดความลึกเพิ่มเป็น 260 ยิ่งเราลงมาลึกก็ยิ่งเจอพวกนี้นะครับผม แต่ก็ยังขาดอีกหลายตัว มีกุ้ง มีแบบว่าปลาวาฬปลาน้ำลึก เฮ้ย สมบัติลับ แล้วก็นางเงือกกันด้วย โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย เพลิดเพลินกับการตกปลากันไปนะครับผม ด้วยภาพที่น่ารักสดใสแบบนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ